โรยกากเพชรสีชมพูลงไปสักหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาทำสไลม์ DIY นะคะ นั่นก็คือวันนี้เปิดเลิกเปิดยามด้วยเป็นโดนัทนะคะสไลม์ DIY โดนัทของเราวันนี้จะทำแล้วฟินขนาดไหนขอคนหนึ่งไลค์ตามไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใส่กาวน้ำใสลงไปนะอย่างละ3ช้อนค่ะ เราจะทำอันนึงเป็นขุ่นอันนึงเป็นใสนะคะ อันขุ่นก็เป็นกับชามขุ่นเลย ใส่คิริลงไป3ปื๊ดค่ะ 1 2 3 คนกาวกับคิริให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ส่วนซอสราดนะคะ เราจะทำเป็นซอสราดสีชมพูกันค่ะ โอเค เราทำเป็นธีมสีชมพูเลยก็ได้นะ อันนี้1หยดค่ะ ให้เขาเป็นนมชมพูอ่อนๆละกัน จากนั้นนะคะเราจะใส่น้ำอย่างละ1ช้อนโต๊ะค่ะ คนเลย แค่นี้เองนะคะ เราก็ใส่น้ำยาทำสไลม์ Papapha ลงไปได้เลยนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่แฟนเพจ Facebook Papapha Thailand หรือจะเป็น ไลน์ @papapha นะคะ มีทั้งขวดเล็กแล้วก็ขวดใหญ่ หรือจะซื้อที่ Shopee Lazada ก็ได้เช่นกันเนาะ มาค่ะ เราใส่ไปแค่หยดหยดเองนะคะ หยดแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วเราก็คนเลยค่ะ ใช้นิดเดียวทุกคน ขึ้นมาเลยเห็นไหม สลามเป็นก้อนเลยนะคะ เราต้องค่อยๆคนเนาะ แล้วก็ค่อยๆใส่ค่ะ ไม่งั้นอาจจะแข็งเกินไป อย่างนี้ ทาด้าโอเคค่ะทุกคนเราได้มาแล้วนะคะ ซอสราดกับนมชมพูเนาะมาเดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จาน แต่ว่าก่อนที่จะไปจัดใส่จาน เราจะมาทำตัวโดนัทกันก่อนค่ะ โดยการใช้ดินเบาเนาะปั้นให้เป็นกลมๆค่ะ อันนี้เปาค่ะไปผสมสีมานะเปื้อนสีน้ำตาลเลย นี่ค่ะ ปั้นให้เป็นลูกกลมๆนะคะ เราก็กดเขาให้แบนค่ะ แบบนี้ มันจะเป็น แบบนี้เลยนะ เหมือนโดนัทเลยเนาะ เราก็ใช้แปรงสีฟันนะคะ กดให้เขามีรูตรงกลางค่ะ เห็นไหมง่ายมากๆเลย อันนี้เป็นแปรงสีฟันเก่าเนาะ นี่ให้เขามีรูทำให้เขามีรูเสร็จเราก็จะทำให้เขาเป็นตะปุ่มตะป่ำค่ะ นี่เหมือนเป็นตัวเขาเรียกว่ายังไงนะ เป็นขนมปังเนาะ โดยการใช้แป้งเนี่ยแหละค่ะ ค่อยๆ โอเค ตะปุ่มตะป่ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเรียงใส่ถ้วยกันค่ะ นี่นะคะ นมชมพูโดนัทของเราเนาะ ใส่นมชมพูลงไปก่อนค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะใส่โดนัทลงไปนะคะ ใส่ซอสราดลงไปค่ะ ซอสราดสีชมพู ซอสราดเราก็ตกแต่งหน่อยเนาะ ตกแต่งโดยการใส่โฟมลงไปค่ะ จากนั้นก็โรยกากเพชรสีชมพูลงไปสักหน่อยค่ะ นี่ ว้าว แค่นี้เราก็ได้นมชมพูโดนัทมากินแล้ว เป็นกินกับน้ำชาได้เลยนะคะ แบบว่าผู้ดีอังกฤษอย่างนี้แก มาค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันเลยนะคะ ดู โอ้ต้องใช้ช้อนวางแบบนี้ โอ้โห แต่ว่าเอามือกดค่ะ โอ้ โดนัทคว่ำทุกคน โดนัทคว่ำจ้ะแม่ อ่ะเอาออกมาค่ะ โอ้สไลม์ DIY ของเราวันนี้ดึงเลย นี่ ดูมีความดึงยืดนะ ต้องเป็นสีเนื้อแน่ๆวันนี้ สีชมพูผสมสีน้ำตาล โอ้น่าเล่นมาก ไม่มีไมค์แล้วเนาะเสียดาย ไม่มี ASMR ละ ได้ยินแค่นี้แหละทุกคน โอ้โห โดนัททำเองกับมือเลยนะจ๊ะเจ๊จ๋า แล้วก็เอามาเล่นค่ะฟุดฟินสุดๆเลย ไม่เป็นสีเนื้อเลยเป็นสีน้ำตาลเลยเป็นสีช็อกโกแลตเลยทุกคน สุดยอด นี่แผ่บาง แผ่บางอุ้ยเนื้อหนึบมาก หนึบสุดๆเลย หนึบมากๆเลยนะคะ โอ้โหยืด วางเลยนี่ เป็นโดนัทซ้อนโดนัทอีกทีหนึ่งโอ้โห ดูสิโอ้ยืด ยืดมาก สุดยอด ยืดสุดๆ ฟินมากเลย เหมือนช็อกโกแลตแท่งยังไงก็ไม่รู้ดูสิ โอ้โห น่าเล่นสุดๆเลยใช่ไหมทุกคน โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ อยากให้ Papapha ทำสไลม์ DIY อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเนย ชีส หรือว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ หรือว่าจะเป็นลูกอะไรเนาะ เราก็จะเอามาทำแบบนี้กันนะ เป็นซอสอะไรผสมกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็ออกความคิดเห็นกันได้เนาะ ถ้าอย่างไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ